เดี๋ยวออกไม่ได้นะ พี่สุ พี่สุเดี๋ยวออกไม่ได้นะลูก เดี๋ยวออกไม่ได้นะ ติดรูทำไงเรา
พยายาม
โอ้โห ดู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 โอ้โห แน่นแล้ว แน่นแล้ว
พยายาม
แน่นรูแล้ว ปวดขาไหมน่ะ
ปวดอยู่
ปวดขาไหมน่ะ
แข็งแรง แข็งแรง
แข็งแรง เดี๋ยวบอกออกนะ
เฮ้ย เจ็บเท้าเลย
เออไปเล่นน้ำพุไป เล่นน้ำพุไป
ชุด
ก็อย่าให้เปียกดิ
มึงถอดกระโปรงออกเลยปะ
ไม่เอา มันสั้น
มึงใส่กระโปรง
มันสั้น
นี่ไงก็
หนูถกกระโปรงสิ แล้วหนูก็เดินเล่นได้ เธอทำอะไร